Samsung Galaxy S20 FE นะครับ
มือถือสเปคท็อปในราคามินิครับ
จะสเปคท็อปยังไง แล้วก็ราคาจะมินิขนาดไหน เดี๋ยววันนี้มาคุยกันครับ เมื่อต้นปีนะครับทาง Samsung ก็ได้เปิดตัวมือถือ
ครับผม
Galaxy S20 ไปนะครับ มีทั้ง S20 S20 Ultra แล้วก็
ใช่
S20 Ultra 5G ซึ่งเป็นมือถือเรือธงของ Samsung เลย
ช่วงต้นปีจะเป็นตระกูล
ใช่
S
ปกติต้นปีจะเป็นตระกูล S ปลายปีก็จะเป็นตระกูล Note นะครับผม
ครับผม
ซึ่งเรือธงเนี่ยก็จะมีฟีเจอร์เยอะแยะมากมายอยู่แล้ว เอามายัดให้เลยนะครับผม
ก็จัดเต็มในแต่ละปีอ่ะมาโชว์ของว่าปีหนึ่งเขาพัฒนาอะไรมาบ้าง
ใช่ แต่ว่าล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ Samsung ก็ได้เปิดตัวนะครับ Samsung Galaxy S20 FE มานะครับผมซึ่งเนี่ยอยู่ในมือของตี๋
อ่าฮะ
ice เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันว่ามันมีสเปคอะไรยังไงบ้างถึงได้ใช้ชื่อว่า
ใช่แล้ว
S20 แล้วมันจะมีสเปคแบบเดียวกับเรือธงแบบ S20 ขนาดไหน เดี๋ยววันนี้มาคุยกันก่อนที่ไปฟังกัน
อ่าฮะ
อย่าลืมกด Subscribe Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยละกันนะครับผมจะได้มาอัปเดตกันแบบนี้นะครับ test เครื่องกันแบบนี้บ่อยๆนะครับผมปะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวที่ตี๋โอกับตี๋ ice ได้มาเนี่ยมันเป็นรุ่นแบบสำหรับนักพัฒนานะครับผม
ครับ อ่าฮะออกมาก่อน
หรือว่าเป็นให้นักรีวิวให้มา test เครื่องมาดูเครื่องก่อนว่าประมาณไหนนะครับซึ่งก็จริงๆก็เอาไป test พอประมาณแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าประมาณไหนแต่ว่าจะไม่สามารถ
ใช่ครับ
unbox ได้เพราะมันไม่มีบล็อกมันไม่
ไม่มีบล็อกไม่มีกล่องมาให้
จริงๆมีกล่องแต่มันเป็นกล่องขาว
อ่าฮะ
ใครที่ไม่รู้นะครับผมถ้าเครื่องที่ส่งมาแล้วเป็นเครื่องแบบสำหรับนักรีวิวที่ไม่ใช่วางเครื่องวางขายเขาจะส่งมาเป็นกล่องสีขาวๆก่อนนะครับผม
นักรีวิวอ่ะ มาแค่ตัวเครื่องเปล่า
ซึ่งกล่องมันจะไม่เหมือนกับเครื่องที่วางขายทั่วไปนะครับผมเครื่องที่วางขายทั่วไปมันจะสวยกว่านะฮะมันจะสวยๆนะ
ๆครับ เอ้ย ต้องรอต้องรอ
ต้องรอดูแล้วกันโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ดีไซน์ของ Galaxy S20 FE กันก่อนดีกว่านะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยตัวที่ตี๋โอได้มานะครับจะเป็นสีเขียวนะครับผม
ครับ คราวมิ้น
Cloud Mint นะครับมีอยู่กี่สีนะ
จริงๆเขามีอยู่6สีนะครับโอ้มาเป็นแบบ สีหลากหลายให้เราได้เลือก
เพียบนะครับผม
เพียบนะฮะมีสีน้ำเงินคือ Cloud Navy นะครับก็จะออกน้ำเงินน้ำเงินหน่อยนะครับอีกสีหนึ่งคือสี
ครับ
Cloud Lavender ก็จะออกเป็นสีโทนชมพูชมพูสี Cloud Mint เป็นออกเขียวๆนะครับก็
ครับผม
Cloud Red ก็จะสีแดงนะครับ Cloud Orange ก็สีส้มๆแล้วก็ Cloud White สีขาว
ก็มีมาให้เลือกจุใจเลยนะครับผม
ใช่ครับ
โอเคก็สีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันที่รอบตัวเครื่องกันดีกว่านะครับตัวกระจกนะครับผมจะใช้เป็นกระจก Gorilla Glass 3 นะครับผมที่ด้านหน้าที่ด้านหลังนะครับจะเป็นตัวชื่อว่าวัสดุแบบ Reinforced Polycarbonate
เป็นพลาสติก
เขาเรียกตัวเองว่าควรจะเรียกว่าเป็นพลาสติกมากกว่าเพราะว่าผิวสัมผัสจะรู้สึกเหมือนกระจกเลย
พลาสติก ถ้าดูแบบไกลๆคือเหมือนกระจกเลย
ดูไกลๆอ่ะมันเหมือนกระจกเลยแล้วก็ถ้าสัมผัสอย่างเดียวเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นกระจ
อ่า
กด้านนะครับผมให้ความรู้สึกแบบดูพรีเมียมขึ้นมา แต่ถ้าโอเคแบบตั้งใจเคาะจริงๆอ่ะอาจจะรู้สึก feeling เป็นอาจจะพลาสติกอยู่หน่อย
ความพรีเมียมในความ low cost นิดนึง
นี่นะครับผมก็ตรงนี้ก็ประหยัดไปเพราะว่าในฝั่งของSamsung S20 Ultra เขาใช้เป็น Gorilla Glass 6 นะครับผมแต่ว่าตัวนี้ก็ไม่ได้ใช่เนาะที่ด้านหน้ามีกล้อง
ครับผม
1 ตัวนะครับผมด้านหลังเนี่ยให้กล้องมา 3 ตัวนะครับผม
ก็เป็นดีไซน์ประมาณเนี้ยช่วงหลังๆอ่ะ
ก็ ดีไซน์คล้ายๆกับตัวของ Galaxy Note
โน้ต
นะครับผมจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบยาวๆแนวยาวนะครับมีปุ่มก็เหมือนเดิมครับสำหรับของ Samsung คล้ายๆเดิมนะครับผมแต่ไม่มีรูแจ็ค 3.5 มาให้นะครับรูข้างล่างก็ใช้เป็น
ครับ
Type C แน่นอนแล้วนะฮะโอเคดีไซน์รอบเครื่องก็ประมาณนี้นะครับผมสวยๆงามๆนะฮะไม่ได้ดูแบบพลาสติกดูแบบยังเป็นดูพรีเมียมอยู่นะครับผมมีสไลด์สีมาให้เลือกด้วยก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูข้างในกันดีกว่า
เออ ใช่ครับ ครับ
เอาขอเริ่มพูดที่ฟีเจอร์หลักๆสำหรับที่มันเหมือนกับตัวของ
อ่า
Galaxy S20 Ultra Galaxy S20 ในปีนี้เนี่ยแล้วก็เหมือนกับมือถือหลายๆรุ่นในปีนี้ที่เขาเรียกฮิตกัน
อือฮึ อ่าฮะ
นั่นก็คือ
refresh rate 120 เฮิร์ตซ์
<laughs> ใช่นะครับผมนี่ refresh rate 120 Hz นะครับ
ช่วงนี้ฮิตหนักเลยนะ
ไม่ใช่ว่าแบบว่าเป็นเหมือนเป็น Fan Edition แล้วเหมือนดูมันดูเหมือน low cost อะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะครับแล้วจะมาถูกตัดฟีเจอร์นี้ออกไปไม่ใช่นะได้หน้าจอ
อ่าฮะ
refresh rate 120 Hz เลย
โอ้โห
นะครับผมซึ่งจริงๆฟีเจอร์เนี้ยยังต้องมาลุ้นกันอยู่ใน iPhone 12 ด้วยตามข่าวลือยังไม่แน่นอนเลยนะครับ
เหมือนตาเขาลือเหมือนบอกไม่มาแล้วนะ
มาหรือไม่มาก็ไม่รู้อ่ะก็มันแบบว่ามีทั้งมาแล้วก็ไม่มาอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าอันนี้แน่นอนมา
อันเนี้ยไม่รู้เหมือนกัน มาแล้ว
ถึงแม้ว่าราคาจะไม่ใช่ราคาแบบ flagship
อ่าฮะ
แต่ก็มีฟีเจอร์ 120 Hz และเป็นยี่ห้อ Samsung ด้วย
เออ
อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์หลักฟีเจอร์แรกที่เหมือนกับตัว S20 Ultra กับ S20 นอกจากนี้เนี่ยขนาดหน้าจอก็ยังได้มาเป็น 6.5 นิ้ว
อืมใหญ่นะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เลย 6.5 นิ้วนี่เท่ากับตัวของ 11 Pro Max เลยใช่ครับผม
11 Pro Max
หน้าจอแบบเริ่มเริ่มเลยนะครับ
ครับ
ไม่มีติ่งด้วย
มีแค่ซ่อนกล้องกลมๆ Infinity O นิดเดียว
ก็เล็กๆน้อยๆ อันนี้หน้าจอก็จะเป็นแบบ panel แบบ AMOLED
Super AMOLED
สีสันก็ตามฉบับ Samsung นะครับผม อันนี้คือฟีเจอร์แรก
ไอ้ตรงนี้เนี่ยหน้าจอเขาเป็นแบบตัดตรงบางคนคิดว่าจะเป็นแบบ curve หรือเปล่า
อ๋อใช่ใช่ใช่ ไม่ curve อันสิ่งหนึ่งที่มันจะแตกต่างกับตัวของ S20 Ultra อย่างพวกตัวท็อปทั้งหลายเนี่ย ก็เขาจะพยายามทำขอบ curve
อืม
เพราะอะไรตรงนั้นน่ะทำขอบ curve เพื่อให้รู้สึกว่ามันดูพรีเมียมเขาเหมือนแยกแบ่งแยกชนชั้นวรรณะให้รู้สึกว่าเฮ้ยตรงนั้นดูพรีเมียมหลายคนชอบ
ว้าว <laughs>
แต่ว่าก็มีอีกส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่าชอบแบบหน้าตัดมากกว่า คือมันจะเรียบไปเลยซึ่งตัวเนี้ย
อ่า เราเคยใช้แบบนี้มาก่อนไง
หน้าเรียบไปเลยถามเตโอเตโอชอบแบบหน้าตัดแบบหน้าจอ curve curve เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าใช้แล้วไม่ถนัดเท่าไหร่
ดูสวยก็จริงแหละแต่นั่นแหละเนาะ
จริงๆเคยเล่าไปแล้วในคลิปก่อนๆนะครับผมตัวกล้องนะครับผมเป็น
ใช่ครับ
Triple Camera นะครับผมถามว่าน้อยหน้าไหมนะครับ
อ่า
ไม่ได้น้อยหน้า
ครับ
ตัวเขาเรียกว่าเรือธงของ Samsung เมื่อต้นปีกับโน้ตเท่าไหร่นะครับผม
ก็เดี๋ยวนี้ก็มาเป็นทรงๆนี้หมดละ
เป็นทรงๆนี้นะครับผมมีเลนส์ wide
ครับ
เลนส์ ultra wide
เลน tele
เลนส์ tele ก็เอาไว้ถ่ายปกติถ่าย
สามช่วงครบ
ultra wide แล้วก็ถ่ายซูมนะครับผมซึ่งการทดสอบกล้องเนี่ยทางทีมงานนะครับผมนี่ได้ไปเชิญตัวน้องเชอรี่มาถ่ายให้เราด้วยมาเป็นนางแบบให้
ครับ อ่า
กล้องของ Samsung ด้วยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวจะโชว์ภาพให้ประมาณนี้นะครับผมไป โดยที่กล้องนะครับผมของ Samsung เนี่ยความละเอียดเลนส์ wide ใช่ไหม
เลนส์วาย
อยู่ที่
12 ล้านพิกเซลครับ
นะครับผมซึ่งถ่ายภาพออกมานะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมให้ความละเอียดก็ค่อนข้างโอเคนะครับสีสันก็สวยงามตามฉบับนะครับผมคือถ่ายออกมาแล้วได้สวย
ครับ ใช่ อืมแบบสวยหรือเปล่า
แบบสวยด้วยนะครับถ่ายออกมาก็เลยยิ่งสวยเข้าไปใหญ่นะครับนี่ไปในส่วนของตัว
<laughs> เอ้า
Ultra Wide กันบ้างนะครับผมองศาเนี่ยตาม
ครับ
step ของ Samsung เนี่ย
123 องศา
จะ 1 2 3 จำง่ายนะครับเลขจำง่าย
ใช่ครับ
1 2 3 องศาก็จะเก็บภาพได้วายกว่าเจ้าอื่นๆหน่อยนะครับผมคือยิ่งองศาเยอะมันก็จะยิ่งเก็บภาพได้กว้างขึ้นนะครับผมผลลัพธ์ก็จะประมาณนี้
อืม ครับ ใช่ความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลเหมือนกันนะครับตรงนี้จะเห็นได้ว่าตรงมุมขอบๆอ่ะมันจะไม่ได้ยืดมากสักเท่าไหร่ ก็มีซอฟต์แวร์ช่วย
นะครับผมอีกหนึ่งกล้องนั่นคือ tele
ครับ
นะครับจริงๆ tele คุณสมบัติหลักก็คือการซูม
ซูม
นะครับผมเวลาซูมเนี่ยตัวนี้อาจจะไม่ได้ซูมแบบตัวท็อปของ Galaxy S20 Ultra 5G เมื่อตอนต้นปี
อ่าฮะ
อันนั้นซูมได้100
ซูมร้อย
ซึ่งจริงๆแล้วถามว่าซูม100มีดีไหมก็ดีแต่ว่าได้ใช้ไหมอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับตัวนี้ลดเหลือประมาณ30ซึ่งจริงๆแล้ว
เออมันไกลมาก
Galaxy Note อ่ะก็ลดเหลือ30เหมือนกันซึ่งผลลัพธ์การซูมก็จะประมาณนี้นะครับผม
ครับ
Ultra Wide Wide แล้วก็
ใช่ให้ลองดู
Tele
ว่าจากไกลๆขนาดไหนนะครับคุณภาพตอนนี้อยู่ที่ความละเอียด8ล้านพิกเซล
ซูม 30
นะครับถ้าเราถ่ายซูมแบบแล้วอยู่ในที่มืดๆหน่อยภาพออกมาประมาณนี้แหละ
นะครับผม ให้ดูแล้วกันนะเราไม่พูดอะไรมากนะครับผมโอเคไปในเรื่องของต่อไปนะครับก็จะมีฟีเจอร์ของ
นะ
Bright Night นะครับผมเอาเป็นเขาเรียกง่ายๆก็เป็นฟีเจอร์ถ่าย
กลางคืน
กลางคืนแบบสว่างๆกันละกันนะซึ่งจริงๆแล้วลองแล้วอ่ะถึงกับอึ้งเหมือนกัน
อ่าฮะ
ในการเก็บแสงเก็บสีของตัวนี้นะคือเอากล้องส่องไปแล้วเนี่ยมันสว่างค่อนข้างเยอะเลย
อ่า
ลอง test มาจริงๆแล้วตกใจเหมือนกันยังไม่ได้ใส่ Bright Night อ่ะก็สว่างแล้วนะครับผมลองพยายามไปถ่ายในที่มืดแล้วอ่ะลองไป
เออ เรา
test ดูเสร็จปุ๊บมันเก็บสีเก็บแสงได้สว่างมากเซ็นเซอร์ถือว่าเซ็นเซอร์ทำออกมาได้ดีมากนะครับผมเสร็จปุ๊บก็พอกดชัตเตอร์ไปปุ๊บก็สว่างกว่าเดิมอีกนะครับผมตรงนี้เนี่ยมีถ่ายเทียบกับ
ดีดี
iPhone มาให้ด้วย
ใช่ครับ
คือ iPhone น่าจะมืดๆกว่าดูมืดนิดนึง
มืดเหลือง
มืดๆเหลืองๆ iPhone จะติดเหลืองไปนะครับผมแล้วแต่อันจริงแล้วแต่คนชอบแต่ถ้าสั่งของ
ๆ ครับ
Samsung Galaxy S20 FE ตัวนี้ไม่ได้เหลืองแล้วก็เก็บแสงได้ดีนะครับอีกหนึ่งฟีเจอร์เลยที่เพิ่งเปิดตัวมาในปีนี้นะครับผมตี๋โอกับตี๋
ครับ ครับ
ice ก็ได้ลอง test มาในช่วงต้นปีแล้วด้วยนะครับผมคือฟีเจอร์
อ่าฮะ
Single Take นะครับ
Single Take
มีมาครั้งแรกใน Samsung Galaxy
S
S20
20
นะครับผมแล้วก็ S20 Ultra 5G
สืบเนื่องมาเรื่อย
คือฟีเจอร์ที่อยู่ในเรือธงแหละ
ๆครับ
นะครับผมแต่ว่า S20 FE ตัวนี้ก็นำมาใส่จริงๆเมื่อตอนต้นปีที่ไปลอง test มาก็บอกว่าเป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจและตี๋โอรู้สึกชอบมาก
อือฮึ
ไม่ได้อวยแต่ถ้าลองใช้ดูแล้วก็จะรู้สึกว่าง่ายจริงๆ
ใช่แค่เพียงแค่เราเนี่ยกดอัดวิดีโอช่วงนั้นน่ะประมาณ10 วิหรือ15วิอ่ะ
ใช่
AI เขาจะกำหนดออกมาตึ๊ดๆเป็นอะไรออกมาไม่รู้ว่าประมาณ8ภาพ
มันเหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ใช่ช่างกล้องอ่ะแต่ให้กล้องอ่ะประมวลจาก
อืม
AI ให้ว่ามุมนี้มุมนี้ซึ่งถ่ายจากน้องเชอรี่มุม take แบบเนี้ยคือถ่ายมั่วๆไปก็ทำตามถ่าย
เดินเดินเดินอย่างเงี้ย
ให้นางแบบอย่างน้องเชอรี่เดินวนไปวนมาเขาจะเก็บภาพได้ประมาณนี้เลย
เก็บได้ประมาณ8รูปนะครับก็จะมีพวกวิดีโอสั้นวิดีโอบูมแมลงอะไรแบบเนี้ยก็จะมีให้ออกมาเขาเซตออกมาให้หมดเลย
นะครับผม
เอาไปใช้ต่อได้ง่ายๆเลย
แค่เลือกจากที่ถ่ายมาให้ไม่ต้องแบบว่าโอ้โหเข้าหลายแอปเพื่อแบบเก็บบูมแรงดีกว่าอะไรเงี้ยแค่ถ้าถ่ายไปแล้วก็เลือกเอาสบาย
เออ ใช่ใช่ใช่มันเป็นการอย่างที่คนทั่วไปแบบอยากจะได้ภาพนิ่งไปพร้อมกันอยากได้บูมแมลงไปด้วยอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยน่าจะตอบโจทย์
ๆใช่ ใช่ครับ ตอบโจทย์นอกจากนี้อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เปิดมาพร้อมกับตัว Samsung Galaxy S20 อิงทำไมบ่อยเพราะว่าอันนี้มันก็คือ S20
ก็คือ S20 นั่นแหละ
FE ไงคือฟีเจอร์ Pro Video Super Steady
ครับ
คือการถ่ายวิดีโอแบบกันสั่นมันจะกันสั่นได้ค่อนข้าง work
อือฮึ
ในที่นี้หมายถึงเอาไปลองถ่ายแล้วเนี่ยมันเหมือนพยายามทำให้มันไม่สั่น
อืม เหมือนคล้ายๆใช้ไม้กันสั่นไม้ gimbal อะไรเงี้ยแต่มันอยู่ในตัวมือถือเลยที่เราไม่ต้องซื้อแยก
คล้ายๆอย่างนั้น คล้ายๆอย่างนั้นซึ่งไม้ gimbal หน้าที่ของเขาพยายามจับ motion แล้วก็มันก็จะค่อยๆวืดไปใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็พยายามทำเหมือนกันถามว่ามีบางจังหวะที่มันอาจจะค่อยๆวืดแต่ว่าถ้าถามว่าถ้าเทียบกับมือถือทั่วไปที่ไม่มีตัว Pro Video แบบ Super Steady แบบเนี้ยก็อันนั้นสั่นกว่าเยอะ
ยับยับเลยแล้วนั่นน่ะ
แต่บางจังหวะมันจะรู้สึกว่าอาจจะวืดๆบ้าง
อ่าฮะเพราะว่าพยายามทำให้นิ่งอ่ะ
ใน ใช่เขาพยายามทำให้นิ่งถามว่านิ่งจริงไหมนิ่งจริง
นิ่งจริงนิ่งจริง
นะครับผม
นอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของโหมด Pro Video ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในตัวของ Note 20 ด้วยเอา
เหรอ
มาใช้ด้วยกันได้ก็คือเรื่องของการปรับนู่นปรับนี่ในการถ่ายวิดีโอให้มันโปรมากขึ้นปรับไว้ balance อะไรแบบนี้ปรับเสียงปรับอะไรปรับไมค์แยกก็มีมาให้
โอ้โหจริงเหรอ
ใช่
โอ้โหเจ๋งเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เยี่ยมเลยคือมันน่าจะเป็น Galaxy S20 and Note 20 FE นะครับ
อัดมาเต็มมากเลย
<laughs> เพิ่งรีวิวNote 20 ไปนะครับไปว่ามันมีฟีเจอร์แบบนั้นสามารถอันนี้ก็สามารถใช้ได้โอ้โห work มากๆเลยนะครับผมนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่หลายคนรอคอยนะครับ
ใช่ครับ อืม ครับผม
ในรุ่น S20 FE แบบ 5G
เอ้ย
ต้องบอกก่อนมันมีทั้ง LTE หรือ 4G
4G
กับตัว S20 FE 5G
5G
ในรุ่น 5G เนี่ยมันได้ชิป Snapdragon 865 นะครับผม
โอ้โห
นี่ คือเป็นฟีเจอร์ที่หลายคนรอคอย
หรือฟีเจอร์นะที่หลายคนรอคอยอยู่นะ
เป็นฟีเจอร์ที่หลายคนรอคอย เขานำมาใส่ให้แล้วนะครับใน Samsung Galaxy S20 FE ตัวนี้ ก่อนหน้านี้ไม่มีนะครับผม
ใช่
Snapdragon 865 เนี่ยก็ถือว่าเป็นชิปแบบตัวบนๆเลยนะ เป็นรองแค่ 865 plus
ใช่
แค่นั้นเอง อันนี้เอา 865 มาใส่ในตัวนี้เลยแต่ว่าตรงนี้ต้อง
โอ้โห
5G เท่านั้นนะ
อือหือ
ซึ่งถามว่ามันดีกว่ายังไง ในเรื่องของ Exynos อ่ะ คนที่ไม่ได้ใช้อะไรมากหรือไม่ได้สังเกตอะไรมาก มันก็จะใช้ได้อย่างราบรื่นดีแหละ มันอาจจะดูแบบว่าก็ใช้ได้
อืม
แต่พอถ้าเป็นใช้เป็นชิป Snapdragon 865 แล้วเนี่ย ความร้อนจะน้อยกว่า พลังงานเนี่ยมันจะใช้น้อยกว่าด้วย
อืม
ซึ่งถ้าใครซีเรียสตรงนี้หรือคนเป็นสายแบบซีเรียสจริงๆอ่ะ
ซีเรียสเน้นสเปคอยากจะได้ตัว Snapdragon
เน้นสเปคแล้วก็ใช้งานแบบว่าแบบว่าดู detail ลึกๆเลยอย่างเงี้ย Snapdragon work กว่านะครับชิป Snapdragon work กว่าและเป็นครั้งแรกเลยที่ Samsung นำชิปแบบนี้เข้ามาในประเทศไทยก่อนหน้านั้นเขาจะใช้ Exynos ทำการตลาดในประเทศไทย S20 Ultra Note 20 Note 20 Ultra ใช้ Exynos 990 นะครับ
ใช่ครับ
นะครับ
มันมีอยู่รุ่นหนึ่งนั่นก็คือ C Flow 2
ใช่จะไปอยู่ในรุ่นของ
เออ
top ก็คือระดับ C4 C Flip อะไรแบบเนี้ย
70,000
70,000 45,000 อย่างเงี้ยจะใส่เป็นราคาแบบนั้นแต่อันนี้ราคาแบบมินิมินิเดี๋ยวมาบอกราคาให้ฟังอีกทีนึงนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่ตี๋โอรู้สึกว่ามันน่าสนใจ
อ่า ใช่ ซึ่งไอตัว Snapdragon 865 ตัวนี้นะครับที่บอกว่าใช้ 5G ได้อะตัวนี้เนี่ยใช้ 5G รองรับในไทยได้เลยนะ
เฮ้ยจริงดิ
อย่างช่วงตอนนั้นน่ะตัวของ S20 Ultra 5G ออกมา <laughs> เราไปลองแล้วนะ
เดินตามประตูท่าแพ คือคลาดเคลื่อน1มิลลิเมตรเนี่ยอาจจะไม่เจอสัญญาณก็ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้
<laughs> ใช่ รองรับได้เลยตอนนี้เปิดใช้งานได้ละทั้งคลื่น700กับ2,600ก็ใช้ได้เลยตอนนี้ อืม
ก็รองรับในประเทศไทยมันจะมีแบบบางคนแบบชิป
ใช่ครับ
5G ก็จริงแต่ว่ามันไม่มีในไทยไงคลื่นอะ
เออใช่ใช่
ความถี่ของคลื่นมันไม่ตรงกับ 5G ในไทย
ใช่ครับโอ้ยทำใช้ไม่ได้
ประมาณนั้นอันนี้สรุปว่าอันนี้ใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปเดินงมหาคลื่นเหมือนตี๋โอกับตี๋ ice เมื่อตอนต้นปีนะครับ
<laughs> เออครับ
อันนั้นไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะอีกหนึ่งฟีเจอร์ซึ่งรุ่นก่อนๆก็มีแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ตัดทิ้งนั่นคือการที่สามารถใส่ Memory Card เพิ่มเข้าไปได้นะครับผม
อืม
ในส่วนของ iPhone นี้ไม่
ไม่มี
มีแต่ว่า Samsung เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำได้มาตลอด
ทำมาให้ใส่ได้
ใช่ครับผมแล้วก็รองรับสูงสุด1เทราไบต์
โอ้โหหนึ่งเทเก็บอะไรเยอะแยะ
นะครับผม 1 เทแต่ความจุตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีตัวเลือกให้มาเป็น128กิกกับ256กิก
ครับ ไอ้256กิกตรงนี้เนี่ย S20 ปกติไม่มีนะ
เป็นไซส์แบบกลางๆกึ่งสูงๆให้เลือกนะครับผมถ้าเอาจุเต็มที่มันก็ประมาณ1เทราไบต์กับอีก256กิกนะครับ
ใช่ โอ้เหลือแล้วขนาดนั้นน่ะ
เหลือๆนะฮะเอาไปขิงคนอื่นเล่นนะครับผมว่าใส่ได้เยอะนะ
<laughs>
โอเคแต่ว่าอีกหนึ่งอย่างเนี่ยเรื่องไฟล์เมื่อกี้เราพูดถึง memory คือการใส่ไฟล์อะไรเข้าไปใช่ไหมแต่ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่อยากจะบอกว่ามันน่าจะเป็น
ครับ
Note 20 FE ด้วยนะคือมันมีฟีเจอร์
โน้ตสิบอีกแล้ว
Nearby Share เอาไปแชร์คล้ายๆกับ AirDrop ของ Apple นะครับแชร์ได้ง่าย
ใช่ครับซึ่งตี๋ไอเคยทำคลิปมาด้วยนะว่า AirDrop กับ
ใช่
Nearby Share ตัวไหนเนี่ยมันเร็วกัน
ซึ่งตัวนี้เร็วกว่า
<laughs>
AirDrop นะครับผมก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงนะครับ
ใช่ครับ ก็เทคโนโลยีมันมาทีหลังอ่ะ
ชิปมันใหม่มันเป็นชิปใหม่นะครับผมก็น่าสนใจดีตรงที่ว่าได้เทคโนโลยีใหม่มาให้เลยน่าจะผลักดันตรงนี้แหละไม่ว่าหลังจากนี้ไม่ว่าจะรุ่นไหนครับตัว Samsung ก็คงผลักดันให้มันแบบสะดวกสำหรับผู้ใช้งาน Samsung เองเนี่ยให้มี Nearby Share ในทุกๆรุ่นเลยเราก็จะได้แชร์กันง่ายหน่อยนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยตี๋โอถือว่า
อืม
Samsung ทำถูกแล้วนะครับผมไม่ว่าจะราคาไหนก็ควรจะใส่ Nearby Share จะได้โอนไฟล์กันง่ายๆนะครับ
ใช่เป็นแบบเชื่อมต่อเครือข่ายของ Samsung เอง
ใช่นะครับผมซึ่งคนใช้ Samsung ก็ไม่ใช่น้อยเนาะ
ครับ
อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าจะเรียกว่าเป็น
เจอเยอะมาก
Note 20 Note 20 FE อีกนะครับไม่ใช่
อีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ S20 FE นะครับ Note 20 FE เหอะเพราะว่า Wireless DeX ด้วยนะครับ
โอ้
มี Wireless DeX ด้วยเพิ่งเปิดตัวไปใน
โห
Galaxy Note 20 FE
ใช
นะค่รับผมตัวนี้สามารถคล้ายๆเหมือนเป็นคอมพิวเตอร์เล็กๆโดยที่เราไม่ต้องต่อสายก่อนหน้านั้นน่ะปีที่แล้วเนี่ยการทำ
ใช่ ครับ
DeX ก็คือการที่แบบใช้ตัวมือถือของ Samsung เนี่ยไป
นะฮะ
ทำพวกเปิดแอปอะไรต่างๆผ่านหน้าจอใหญ่ๆได้
ต่อเข้าจอเป็นเหมือนเป็นเครื่องคอมไปเลย
ต่อเข้าจอ ใช่ถูกต้องแต่ว่า
แต่ให้ใช้สายนะ
ปีนี้เป็นไร้สายครั้งแรกใน Galaxy Note 20 นะครับผมแต่ว่าตัวนี้
อืม
Galaxy S20 FE ใช้ได้นะครับ
สืบมาอีก
นะมันสืบสกุลมาจากตรงนั้นถ้ามี S Pen แล้วก็นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวที่โหดมากๆแล้วก็จัดการ
<laughs>
Galaxy Note ได้
อันนั้นก็เกินไป
นะ โอเค มี wireless DeX ด้วยเอาไว้ใช้ทำงานได้อย่างง่ายๆแล้วครับผม
ครับ
ใครอยากรู้เรื่องการทำ wireless DeX อะไรเงี้ยก็ไปหาข้อมูลเอากันละกันเนาะแต่ว่าใครที่ชอบทำงานเนี่ยน่าจะชอบแน่นอนนะครับ
ครับ
มาดูเรื่องสเปคของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับผม
ครับ
แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์นะครับผม แล้วก็ตัว fast charge สามารถดันได้สูงสุดถึง 25 วัตต์
25 วัตต์
นะครับผม wireless การชาร์จเนี่ยก็จะอยู่ที่ 15 วัตต์
ครับแล้วสามารถเขาเรียกว่าอะไรนะตัว
นะครับ
reverse charge ให้กับอุปกรณ์อื่นๆได้ด้วย
โอเคกี่วัตต์
4.5 วัตต์
โอเคก็
ก็ยังพอได้อยู่
พอประมาณนะครับผมด้วยที่แบตเตอรี่อยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์มันก็สบายๆอยู่แล้ว ถ้าได้เป็นชิป Snapdragon 865 ด้วยใช้ได้นานกว่าเดิมอีก
เออ
ตัวนี้น่าสนใจนะครับจะแตกต่างกับ
ครับ
iPhone
ครับ
ในฝั่งของ Samsung เนี่ยจะให้แบตเตอรี่มาค่อนข้างเยอะ
อือฮึ
iPhone จะอาจจะให้แบตเตอรี่มาน้อยกว่า
เหมือนมีข่าวว่า
นะครับ
iPhone 12 อาจจะแชร์เหมือนกันได้ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าจะ reverse charge ได้เหมือนกันหรือเปล่า
แต่มีข่าวมาเหมือนกันว่าแบตเตอรี่ iPhone 12 มันจะน้อยมากๆนะ
คือ ที่คุยกับอาจารย์พงศ์ซุปเปอร์เทอร์โมนะเขาบอกว่าถ้า iPhone 12 เนี่ยจะ reverse charging ได้อะก็ต้องคิดดูอีกทีเพราะว่าแบตเตอรี่อาจจะให้มาไม่พอแล้วการที่ reverse ให้อะ iPhone 12 มันจะใช้ได้ทั้งวันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
ตัวเองยังดูแลไม่ได้เลยอะไรเงี้ย
อารมณ์เหมือนดูแลตัวเองยังไม่แน่นอนเลยนะครับอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็อันนี้นะครับใครที่ชอบแบตอื่นๆหน่อยตัวนี้ก็ให้มา
เออ
4,500 มิลลิแอมป์นะครับผมมาถึงตรงนี้หลายคนคงสงสัยนะครับว่า
ครับ ครับ
S20 FE
ครับผม
กับ S20 เนี่ยต่างกันขนาดไหน
อืม
มีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง
เอาในเรื่องของด้านสเปคเลยนะเรื่องของด้านสเปคคืออย่างแรกละคือ panel จอที่ต่างกัน ก็คือตัวของ S20 FE ตัวนี้ได้เป็นแค่ Super AMOLED นะแต่ส่วนของ
ครับผม
S20 ที่เปิดตัวมาตอนต้นปีได้เป็น
ครับ
Dynamic AMOLED
Dynamic AMOLED อ่ะฮะ 2x ตอนแรกนึกว่าหมายความว่า 120 เฮิร์ตซ์
2X ครับ มันได้ 120 เฟรมใช่ไหมเออ120 เฮิร์ตซ์ใช่ไหมเออตอนแรกก็คิดเหมือนตอนแบบนั้นเหมือนกันแต่ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้
โอเคมันอาจจะมีเรื่องของสีสันที่ตัวนั้นน่าจะคมกว่านะครับผมจะบอกว่าจอของ
สีสันที่อาจจะคมกว่า
Samsung นะครับส่วนใหญ่จะได้เป็นหน้าจอที่ดีเป็นอันดับต้นๆของโลกอยู่แล้วตามคะแนนของ
ใช่ครับ
DisplayMate นะมีอะไรอีกครับผม
มีเรื่องของความละเอียดที่ต่างกันก็คือตัวของ FE เรียกเป็น FE แล้วกัน ว่าจะได้ความละเอียดสูงสุดอยู่แค่ Full HD Plus นะครับแต่ส่วนของตัว S20 ที่เปิดตัวตอนต้นปีเรียกง่ายๆ S20 ธรรมดาแล้วกันตัวธรรมดานะครับจะได้เป็นความละเอียดแบบ 2K
ครับ
คือจะได้ความละเอียดที่มันคมกว่านิดนึง
โอเคหน้าจออันนี้อาจจะคมไม่เท่านะครับผม
ครับแล้วก็ที่แตกต่างที่พูดไปตอนแรกก็คือเรื่องของกระจกในทั้งหน้าหลังของตัว S20 ธรรมดาเป็นแบบ Gorilla Glass 6 เลยทั้งหน้าทั้งหลังนะครับอันนี้ยังเป็นแค่หน้าเป็น3นะด้านหลังเป็น
ครับ ครับ Reinforced Polycarbonate
Reinforced Polycarbonate นะครับ
หรือว่าพลาสติก
กลาสติก
มันเหมือนกระจกไงแต่มันเป็นพลาสติกเอาจริงๆแล้วอ่ะก็คือเขาเรียกพลาสติก
นะโอเค
นะครับ
ครับในเรื่องของแรมตัวนี้ก็ให้มาเท่ากันตัวนี้8กิกตัวนั้นก็20ธรรมดาก็8กิกนะครับแต่ในเรื่องของความจุตัวนี้เนี่ยมีให้เลือกเยอะกว่าคือ128กิกกับ256ถ้าเป็นตัวธรรมดา
อืม
20ธรรมดาได้แค่128กิก
อืมครับผมกล้อง
ส่วนของกล้องหลักกล้อง ultra wide 12 ล้านเท่ากันแต่ต่างกันในตัวของ
อืม
telephoto นะครับตัว telephoto ตัวปกติเนี่ย20ธรรมดาเนี่ยความละเอียดเขาอยู่ที่64ล้าน
อืม
ก็จะได้ความละเอียดที่มันดูคมกว่า
สูงกว่าคมกว่านะครับผม
แล้วก็มีในเรื่องของการถ่ายวิดีโออีกนิดนึง
ไป อืม
ตัวนี้ได้แค่สูงสุด 4K
60 เฟรมนะ
60 เฟรมครับแต่ตัว S20 ธรรมดาได้ 8K 30 เฟรม
ใครอยากยิบยิบก็ไป 8K แต่ถ้าตี๋โอแนะนำนะ 4K ก็ยัง work อยู่อยู่ดี ยัง 4K ก็ยังเขาเรียกว่ามาตรฐานละกัน
ใช้งานได้จริงมากกว่า
ใช้งานได้จริงนะครับผม
ครับที่ต่างกันก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่
แบตเตอรี่ตัว S20
ครับ
ให้มา 4,000 น้อยกว่านี้
4,000 น้อยกว่านิดน้อยกว่า 500
อันนี้ได้มาเยอะกว่านะ
ครับ
เรื่องชิปอีก
เรื่องชิปด้วย
ตัวนี้ก็ดีกว่า
ชิป ดีกว่า
หรือว่าถ้าเป็นตัวธรรมดา อันนี้ได้ 990
ก็คือเทียบเท่าหรือดีกว่าเรื่องของชิป
ได้ 990 เทียบเท่าหรือดีกว่าด้วยนะครับตัวนี้นะ
และนอกจากนี้เรื่องของนี่เลย 5G
อือฮึ
5G ที่รองรับไปแล้วส่วน S20 ธรรมดาไม่ได้
อ๋อ
ถ้าจะได้ก็คือตัว Ultra ไงนั้นราคาจะสูงไปเลย
อ๋อฮะ อ๋อฮะหลักๆพื้นฐานประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมาคุยเรื่องราคากันบ้าง
ครับ
สรุปสุดท้ายว่ามัน โอ้โห สเปคหลายอย่าง จริงๆแล้วพอๆกันเลย หรือบางอย่างดีกว่าด้วย
ใช่
ลดทอนกันบางอันมันก็ไม่ได้จำเป็น
มันก็จะตีกันนะ
ใช่นะครับ ราคาของตัว Galaxy S20 FE ตัวนี้นะครับผม เริ่มต้นอยู่ที่ 20,000 นะครับ 900 บาท
อ่าฮะตัว 20,900 บาทนี่คือยังไงครับ
นะครับ เป็นตัว 4G
4G
นะครับ ความจุอยู่ที่ 128 กิก
อ๋อก็จะได้เป็นตัว Exynos 990
ใช่ครับผม ในส่วนของตัว 5G เนี่ย ราคาเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ 23,900 บาทนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่128
อื ม
กิกนะครับผม
ครับ
และอีกราคาหนึ่งก็ไปสูงสุดอยู่ที่ 25,900 บาท
25,000
ได้ไป256 กิก
เอ้ย
5G ไอ้ 5G เนี่ยชิป Snapdragon 865 นะครับผม
เออ อันนี้ขอกลับเอาเรื่องราคาไปเทียบกับ S20 หน่อยได้ไหม นะเพราะว่า S20 อ่ะตัวเริ่มต้นมัน128กิกใช่ไหมราคาจะอยู่ที่ 28,900 เลยนะ
อือฮึ
ได้เป็น Exynos 990 128กิกด้วย
ใช่ สรุปว่าคุ้มกว่านะครับ ทั้งหมดนี้นะ ก็อยากจะบอกว่าคนที่สมมุติฟังแล้วสนใจตอนนี้ถ้าจองในช่วงนี้เนี่ย
เออ
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 11 ตุลาคมนี้เท่านั้นเนี่ยจองรุ่น
ครับ
4G LTE จะได้อัปเกรดเป็นรุ่น 5G เลย
โอ้ยอัน
5G เลย 900 บาท
20,900 บาท
กลายเป็น 3,900 บาท เหมือนได้ส่วนต่าง
ได้ส่วนต่าง3,000 ฟรี
3,000 จริงๆ และอยากจะบอกว่าถ้าสนใจเป็นรุ่น Galaxy S20 FE ตัวเนี้ยแนะนำให้ดันไปรุ่น 5G เหอะเพราะว่าอย่างน้อยรองรับในอนาคต
ๆเออ ใช่
เพราะ 5G ตัวนี้เริ่มแพร่หลายมากขึ้นแล้ว ปีนี้อาจจะยังไม่เท่าไหร่ แต่ว่าปีหน้ามาแน่นอนปีต่อไปมันจะเริ่มกระจายมากขึ้นจนครอบคลุมละแต่ปีหน้า
ตอนนี้ ก็จะเริ่มปล่อยมากันนะ
ใช่ แต่ปีหน้ามันเริ่มครอบคลุมแล้ว แล้วปีต่อไปนี่แทบว่าน่าจะทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นถ้าซื้อเป็นพวก 5G เพิ่มเงินอีก 3,000 บาท แต่ว่าถ้าจะรีบจองในช่วง 1.11 เนี่ยมันไม่ต้องเพิ่มเงิน 3,000 บาทไง
ใช
มัน่ได้รุ่น 5G เลย
ซื้อ
แล้วก็
5G ได้20,000อ่ะ
ได้ Snapdragon 865 ด้วย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วแนะนำเป็นจองช่วงนี้แหละ
อืมฮึ
จะ work ที่สุดนะครับผม ไม่งั้นจะต้องเพิ่มเงิน 3,000 นะครับ
ครับ
อันนี้ถือว่าก็เป็นเอกสิทธิ์สำหรับคนที่จองล่วงหน้านะครับ
อือฮึ
สรุปส่งท้ายนะครับ ก็ถือว่าตัว Samsung Galaxy S20 FE ตัวนี้เขาทำฟีเจอร์ ให้มากลมกล่อมมากขึ้น
อืม
อันไหนไม่จำเป็นตัดออกไป อันไหนเยอะเกินไปตัดออกไป
ใช่ หยิบมาจากรุ่นพี่อย่างละนิดอย่างละหน่อยมาผสมให้มันกลายเป็นตัวนี้ออกมา
ใช่ ใช่ ถามว่ามันจะเป็นฟีเจอร์ล้าหลังไหม ก็ไม่นะ
อืม
มีฟีเจอร์จาก Note 20 มาให้มีฟีเจอร์จาก
มาให้
S20 มาให้ ก็ถือว่า
ใช่
Samsung ทำออกมาจนกลมกล่อมและทำให้ราคามันเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นนะครับผม ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 20,000 บาท แต่ได้สเปคระดับเรือธง นะครับผม ก็ใครที่ฟังคลิปนี้แล้วสนใจนะครับผมก็อย่าลืมไปจองกัน แล้วก็ที่สำคัญ ถ้าใครที่มีเพื่อนๆ อยากได้มือถือเป็นฝั่ง Android ในช่วงนี้ก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปบอกเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ตี๋โอแล้วก็
ตี๋ ice ครับ
ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ
ครับ